เคยไหม ตั้งเป้าหมายไว้มากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ ปีใหม่ทุกปี เขียนไว้เต็มกระดาษ ผ่านไปผ่านมาไม่กี่วันก็ลืม มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความฝัน แต่เพราะคุณไม่รู้วิธีเดินไปให้ถึง ตั้งเป้าหมายแบบนี้ คุณจะไม่ใช่แค่ฝัน แต่คุณจะสร้างมันขึ้นมาได้จริง ข้อแรก ชัดเจนให้มากกว่าคำว่าอยากสำเร็จ อย่าบอกว่าอยากรวย แต่ให้บอกว่าอยากมีรายได้เสริมเดือนละ 10,000 บาท จากการขายเสื้อออนไลน์ เพราะความฝันที่ไม่ชัดเจน มันจะเลือนหาย แต่เป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง คือคำสั่งที่สมองเข้าใจ ข้อที่ 2 วัดผลได้ ต้องรู้ว่าดีขึ้นแค่ไหน อย่าพูดว่าอยากลดน้ำหนัก แต่ให้พูดว่าอยากลดน้ำหนัก 5 กิโลใน 2 เดือน เพราะถ้าวัดผลไม่ได้ คุณจะไม่รู้ว่ากำลังก้าวหน้าหรือถอยหลัง ข้อที่ 3 เอื้อมถึงได้ ไม่ใช่แค่หลอกตัวเอง เป้าหมายที่ดีไม่ใช่แค่ท้าทาย แต่ต้องทำได้จริงในสภาพชีวิตคุณวันนี้ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มวิ่ง อย่าตั้งเป้าหมายวิ่งมาราธอนใน 7 วัน แต่ให้เริ่มจากวันละ 1 ชั่วโมง แล้วค่อยขยับขึ้นไป ชนะเล็กๆทุกวัน ดีกว่าแพ้เป้าหมายใหญ่ทั้งปี ข้อที่ 4 ต้องสอดคล้องกับชีวิตและคุณค่า ถามตัวเองว่า เป้าหมายนี้สำคัญกับฉันจริงไหม มันใช่สิ่งที่ใจเราอยากได้ หรือแค่ตามคนอื่น เป้าหมายที่ไม่เชื่อมกับหัวใจ จะไม่มีวันมีพลังพอให้เราสู้ต่อ ข้อที่ 5 มีกรอบเวลา ไม่ใช่รอวันที่เหมาะสม เป้าหมายที่ไม่มีเดดไลน์ คือความฝันที่ไม่มีวันเดิน คุณต้องใส่เวลาเริ่ม และวันจบให้ชัดเจน ใน 30 วัน ฉันจะพูดภาษาอังกฤษ 100 ประโยค เวลาเท่ากับความชัดเจน เท่ากับแรงผลักดัน เป้าหมายคือพิมพ์เขียวของชีวิต ไม่ใช่แค่ให้คุณรู้ว่าอยากไปที่ไหน แต่มันจะพาคุณไปในทิศทางที่คุณต้องการ และถ้าคุณยังไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ก็แค่เริ่มจากคำถามนี้ ฉันอยากเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนในอีก 30 วัน แล้วเขียนเป้าหมายข้อแรกของคุณตั้งแต่วันนี้ ฝันของคุณสำคัญ แต่แผนของคุณคือสิ่งที่จะพาคุณไปถึง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วลุยให้สุด